อืม จ้าเอ๋ <laughs> สวัสดีเด็กๆทองดีมาละ พอดีวันนี้นี่มี inbox มา Facebook จากจากเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย ส่งมาให้ดูเนี่ย ว่าลูกสาวเป็น เอฟ ซี พี่ทองดี เขียนจดหมายหาพี่ทองดี เออดีเหมือนกันเนาะไม่ต้องส่งไปรษณีย์ส่ง inbox มาเลย เดี๋ยวจะอ่านก่อน เป็นจดหมายจากน้องเจียเจีย เจียเจียนี่ให้ทำเสียงแสบเสียงแสบเสียงแสบด้วย ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าอยู่ในหัวเนี่ย สวัสดีลุงทองดี เอ้ย อ่ะ ดีหายไปไหนอ่ะ หนูเป็น เอฟ ซี นะคะ หนูติดตามมานานแล้วค่ะ หนูเป็นลูกของเพื่อนลุงทองดีค่ะ ชื่อว่าก่อน ลูกของแม่ก่อนนะลูก แม่ก่อนตอนเด็กๆนี่น่ารักนะ แต่ลุงน่ารักกว่า หนูชื่อว่าเจเจียค่ะ หนูอยู่ปสองอายุแปดค่ะ เจเจียอายุแปดขวบอะลูก อ่านเสียงแสบค่ะ อ่าน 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 อ่านลานลานลานก่อนค่ะ <laughs> นี่คือ ยู ไอ ดี Free Fire โอ้ย เจียเจียเล่น Free Fire ด้วยเหรอ แต่ตอนนี้ลุงยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ลุงเล่นไม่เป็นน่ะ ถ้าลุงเล่นแล้วเจียเจียแบกลุงได้ป่ะ แบกลงลุงอ่ะ <laughs> ลุงเคยเห็นรูปเจียเจียแล้วนะครับ เจียเจียเป็นเด็กน่ารักมาก เจียเจียขอบคุณที่เขียนจดหมายหาลุงแล้วก็ติดตามลุงนะ ขอให้เจียเจียกับครอบครัวนี้ดูแลสุขภาพดีๆ แข็งแรงปลอดภัยจากโควิดทุกคนเลยนะเจียเจีย นอกจากจดหมายที่ inbox มานะครับ เรายังมีพัสดุที่ส่งมาจากน้องอลิ ส่งมาหลายวันแล้ว ได้อวยพรวันเกิดอลิไปแล้วด้วย เดี๋ยวมาแกะดูพัสดุจากอลิกัน มา จากน้องอลิ กรุงเทพมหานคร เขียนตรงนี้ไว้ว่า ทาบไส้กรอกอีสานทานไส้กรอกอีสานด้วยนะคะ เข้าเวฟให้ร้อน อลิสาไส้กรอกอือ จำได้ว่าคุณแม่บอกว่าขายไส้กรอกอยู่ อุ้ย เอ้า อิ่ม ปาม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 อุ้ย โอ้โห Pop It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  โอ้ลุงเพิ่งเคยเห็น Pop It เนี่ย เดี๋ยวเอาไส้กรอกอีสานไปเข้าเวฟก่อน <laughs> รีบกินรีบกิน นี่นี่จดหมายจดหมาย สวัสดีค่ะพี่ทองดี หนูชื่ออลีนะ อายุแปดขวบแล้วอะ วันนี้วันเกิดหนูสิบแปดสิงหา โอ้ลุงได้อวยพรวันเกิดน้องอลีไปทางไลฟ์สดแล้วนะครับ ครบ ครบแปดขวบแล้วค่ะ หนูไม่มีช่องนะคะอ๋อแม่ฝากไส้กรอกอีสาน ยังไม่จบ เฮ้ย หนูดูพี่ทองดีทุกวันเลย เอฟ ซี พี่ทองดีนะ รักพี่ทองดี นี่พี่ฟ้าใหม่ ตาโบ
นี่ยายมี อุ้ยยายมีมีปีก ปีกนางฟ้าหรือปีกกระหังเนี่ย นี่พี่ทองดีนะ และนี่ลุงแฟง อุ้ยลุงแฟงน่ารักนะทุกคน และนี่ก็น้องอลิเอง โอ้น้องอลิตัวจริงน่ารักกว่า ไม่ต้องตกใจนะ ข้างหลังยายมีนะคะ เพราะมันคือรูปปั้นแอปเปิล หืมไหนอะ เอฟ ซี พี่ทองดีด้วย น้อยหนาให้ลุงแฟรงค์ในโลโก้ไส้กรอกมีอลิด้วยนะ ฮะโอ้นี่ไง นี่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  เป็นไส้กรอกอีสานอลิสานะครับ นี่ไงน้องอลิน้องอลิน้องอลิอยู่นี่ แล้วก็โอ้ย เดี๋ยว โอ้โหอลิเซ็กซี่ <laughs> ใช่อลิหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะไปลองทานเดี๋ยวนะลูก
ฝากของให้แมวด้วยนะคะ
โอ้ดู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 ลุงเห็นขนมแมวแล้วอลิน้อยหน่าให้ลุงแฟง ลุงแฟงกินได้ไหมอ่ะ โอ้ยฟันร่วงหมดปากอะเคี้ยวแบบนี้ <laughs> นี่เป็นเอ่อนี่เป็นพลาสติกเนาะกิฟนี่คงให้ยายมีแน่เลย เอ้ยอ๋อให้แม่ลำเจียกอู้อลิรู้จักแม่ลำเจียกด้วยเนี่ย นี่สกุชชี่อะไรอะลูกหืมนี่มันเป็นสกุชชี่อะไรอะมันเคยเป็นซาลาเปามาก่อนหรือเปล่า สีมันลอกแล้วอะแล้วก็มีขนมแมว
โอ้ยแสบขอบคุณมากเลยอาลีรู้ได้ไงว่าแสบกินสีนี้
แมวบ้านลุงนี่เรื่องมากเนาะกินสีนี้เนาะแต่สีนี้นี่จะเป็นสนิทกับแต้มกินนะโอเค แล้วก็อลิก็มีหนังสือผี เรื่องผีผีรอบโลก ผียุโรปเอ้ยอ่านไม่ได้แล้วของสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กส์อ่ะเขาไม่ให้อ่าน ถ้าจะให้ลุงอ่านเมื่อไหร่ก็บอกนะนานมีบุ๊ก <laughs> และนี่เป็นครั้งแรกที่ลุงได้สัมผัส Pop It ที่กำลังโด่งดังทุกคนมันเป็นแบบนี้เหรอ มันก็มีเสียงแค่นี้เหรอ หรือว่าต้องวางกับพื้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับกล้องก่อน ต้องวางกับพื้นนะได้ยินเสียงไหม เขาว่ามันคลายเครียดได้ทุกคน จริงดิ เวลาเราเล่นก็เพลินๆใช้ความคิด แล้วยังไงต่อ ก็กลับข้างมาเล่นไง อ๋อ มันก็มีเสียงแบบนี้อลีลุงได้รับพัสดุแล้วนะ เดี๋ยวลุงจะไปทดลองทำไส้กรอกนะ แล้วใครจะสั่งซื้อไส้กรอกคุณแม่อลีได้ที่ไหนอ่ะ อย่าลืมมาคอมเมนต์ในไลฟ์สดด้วยนะ ขอบคุณมากเลยครับอลีป้าบป้าบป้าบ
อาจจะไม่ใช่เสียง Pop It แล้ว ในที่สุดก็ได้สัมผัส Pop It เป็นครั้งแรกในชีวิตอลิขอบคุณมากนะ ลุงได้รับแล้วนะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ยังติดตามทองดีอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าอยากพูดคุยกันก็มาพูดคุยกันได้ในไลฟ์สดทองดี จะพยายามไลฟ์ทุกวันนะ จะได้พูดคุยกัน อ่ะ คลิปนี้ไปละ ได้ Pop It ละ ฟังเสียงอีกที <laughs> โอเค บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย